โอ้ยคุณอะไรเนาะคุณตั๊กเออคุณตั๊ก ลุง ผัวยายลุงไม่ค่อยจะดีไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้วผัวยายลุงอะเนาะ มันก็เลยไม่ชัดอย่าว่ากันเด้อผม นอนปวดเหตุ โอ้ พอเวลามาเปิดเสียงลุงเคาะขันเป้ง อาการปวด หัวเริ่มดีขึ้นเลยครับ ไม่อีหลีนี่บอก นะโอ้โห นอนปวดหัวแปลว่าอยู่ๆก็มีคนมาช่วยในขณะที่กำลังนอนอยู่โอ้โห ทำบุญด้วยอะไรวะเนี่ย เอ้ย อ้าวมันต้องพูดอย่างนี้สิครับทำด้วยอะไรกำลังมีได้รับทุกข์อยู่เงี้ยอยู่ๆก็ได้เอ้ยมันหายทุกข์ได้ทันทีใด เออ อ่าขอบคุณตัวเองครับท่านนะเพื่อขอบคุณเจ้าของเองนะไม่ต้องมาขอบคุณลุงหรอก โอเคนะอันนี้มันไถมาเจอกันแล้วกัน เอาละถามว่ามันคืออะไร สิ่งที่มองไม่เห็นมีไหมครับในโลกใบนี้ อ่ายกตัวอย่างง่ายๆคืออากาศที่หายใจทุกวันเนี่ยครับ เห็นไหม เล็กกว่าอากาศยังมีอีกครับท่าน สิ่งนั้นลุงจะเรียกมันว่าพลังงานบริสุทธิ์ เล็กกว่าอากาศอีกจริงๆมันซ่อนซ้อนอยู่ในอากาศอีกชั้นหนึ่งครับท่าน มันซ่อนซ้อนอยู่ในระหว่างโปรเตเอ โปรตอนกับนิวตรอนอยู่ตรงกลางของนิว ตอนกับ อยู่ตรงกลางระหว่างนิวตอนกับ โปรตอน โอเคไหมครับอยู่ตรงกลางเนี่ยตรงนี้คือพลังงานที่บริสุทธิ์นะครับ ทางฝั่งนักฟิสิกส์ ระดับรางวัลโนเบลนะฮะคือคุณ เออร์เนสต์ รัทเทอร์ฟอร์ดเขาบอกว่า ในนิวเคลียส นะมีพลังงานมากมายมหาศาลถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บางโอกาสก็พูดว่า มีถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับลุง เป็นมี อีกต่างหาก เพราะฉะนั้นในตัวที่มันมีพลานุภาพที่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินเนี่ยเพียงแค่คุณได้ยินเสียงลุงเป้งเฮ้ยมันหายปวดหัวเลยชา อะไรอะไรขนาดนั้น ยังไม่พอนะ ทำให้ความคิดเร็วด้วยครับเรียนรู้ได้ง่ายได้ไวด้วยครับ นะ ลุงขอฝากอย่างเดียวว่าขอให้เป็นคนดีของสังคมทำดีดีชั่วโอเคไหมครับนอกนั้นก็เรียนรู้ไปตามปกติตามวัยนะคะ นะครับก็หวังว่าคงจะเป็น ประชาชนพลเมืองดีของบ้านเมืองและเป็นของโลกต่อๆไปลุงก็มีความปรารถนาเช่นนั้นที่ทำงานทุกวันนี้ จบข่าวนะครับ Thank you very big ครับผม